สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมบุญศาสตร์เดือนสิบนะครับบุญศาสตร์เดือนสิบนี่บริเวณวัดครั้งนี้ก็เป็นคนมาตั้งแผงพระ นะครับวันนี้ก็ อ่านี่แหละไปซื้อเขาเรียกอะไรเขายกถุงให้ เออเขายกถุงให้ในราคาหลักร้อยนะครับ <laughs> ซื้อมาสามร้อยพี่น้องมึงดูจะได้พระอะไรบ้างนะครับกับงบแค่นี้เนาะนะครับเผอิญเขามีงานวัดคนก็เลยมาตลาดนัดน้อยนะครับเอ้าเดี๋ยวเราได้พระแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันเลยเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูพระที่บ้านกันนะครับผม เอานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บุญศาสตร์เดือนสิบนะฮะก็ ที่วัดที่วาเขาก็จะมี อ่า เขาเรียกอะไร มีเอาเดี๋ยวนั่งตรงนี้ดีกว่าเอออยู่ตรงนี้แหละ เขาก็จะมีอ่า ข้าวต้มข้าวต้มมัด นะฮะ ไปสนามพระด้วยแล้วก็ได้ข้าวต้มจากวัดมาด้วย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ข้าวต้มหมูนะแล้วก็ไม่ใช่บ้าจ่างนะครับตามบุญงานโดยเฉพาะแถบภาคอีสานเนี่ยเขาจะมีข้าวต้ม แล้วก็ขนมหมกมีข้าวต้มมีขนมหมกข้าวต้มพัดข้าวต้มโข้น ถ้าข้าวต้มโข้นเนี่ยนะฮะ ถ้าข้าวต้มโข้นเนี่ย ถ้าข้าวต้มโข้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ใส่กะทิ นะฮะแต่ถ้าเออ เออถ้าข้าวต้มโข้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ใส่กะทิข้าวต้มมัดนะไม่ได้ใส่กะทิแต่ถ้าเป็นข้าวต้มผัดอ่ะจะใส่กะทินะฮะอันนี้เป็นข้าวต้มโข้นไว้พี่น้อง ก็เป็นเอาข้าวเลยแหละเอาข้าวสารเลยมาห่อใส่ใบตองแล้วก็ใส่กล้วยเข้าไปอืม บาง เจ้าก็จะใส่ถั่วดำด้วยใส่ถั่วลิสงด้วยแล้วแต่เจ้าจะทำ นะฮะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ อืม ไม่ได้ใส่น้ำตาลเนี่ยพี่น้องมันจะหวานเออมันจะได้ความหวานจากกล้วยนะเดี๋ยวจะวางข้าวเหนียวก็กล้วยนะฮะ อืม นี่ใส่ถั่วลิสงน้ำ อันนี้ใส่ถั่วลิสงน้ำให้พี่น้องนะฮะใส่ถั่วลิสงด้วย อืม เขาเรียกว่า ข้าวต้มโข้น <laughs> ข้าวต้มมัดนั่นแหละภาษากลางภาษาอีสานเอิ้นข้าวต้มโข้น เออข้าวต้มโข้นข้าวต้มพัดแล้วก็ข้าวหนมมก อันนี้ได้แต่ข้าวข้าวต้ม ข้าวต้มมัดมาเออข้าวต้มโข้น แล้วก็ ทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ดของผมวันนี้ นะฮะ อ่าพระเหมา พระเหมาได้พระเหมามาห่อหนึ่ง เป็นพระไม่น่าจะเป็นเขาเหลือเหลือเขาเรียกอะไรนะ น่าจะเป็นพระเขาเหลือเขี่ยมานั่นแหละนะฮะที่มัน ได้มาถุงเบลเลอร์เทอร์อย่างนี้เลย นะ นะฮะถุงเบลเลอร์เทอร์อย่างนี้เลยสามร้อยบาท เนี่ยสามร้อยบาทแล้วเราเรามานับที่ว่าสามร้อยบาทเนี่ยนะฮะ ซื้อพระมาสามร้อยบาทเนี่ยจะได้พระต่างๆที่ที่แบบว่ามีใหม่บ้างเก๊บ้างอะไรบ้างคือเขาให้ยกถุงมาอย่างนี้นะ ยกถุงมันอยู่ในถุงนี้เลยเขาบอก สามร้อย อ่าสามร้อยนะฮะ ไม่ต้องต่อเออหามต่อสามร้อยนะครับแล้วก็ อ่าดูตรงนี้ไม่ได้แกะดูเราก็วัดมาเลยสามร้อยนะฮะว่าเราจะได้พระอะไรบ้างจริงๆมันก็เหลือคัดเขานั่นแหละนะฮะคนขายเขารู้จักพระหมดเหมือนกันนั่นแหละนะครับคนขายเขาก็รู้จักพระหมดเหมือนกันนะครับเขาก็คัดเหลือมาแต่ว่าเราจะได้อะไรบ้างส่วนมากก็จะเป็นพระใหม่ ผมคิดว่าไม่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 น่าจะมีพระเก่าหรอก นะครับจะได้พระใหม่ทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราจะได้เก๊กี่องค์แค่นั้นเองเก๊กี่องค์แท้กี่องค์แค่นั้นเองนะครับ สามร้อยบาทคุ้มไหมสามร้อยบาทเนี่ย นะฮะจะได้กี่องค์เออจะตกองค์ละกี่บาท มาดูกัน นะฮะวันนี้คลิป ไม่ใช่วิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือเอากำกึ่งร่วมๆกันเลยพี่น้องนะครับ วิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ <laughs> เออไปกินข้าวต้มวัดแล้วก็ไปเช่าพระมาหนึ่งห่อสามร้อยบาทจะได้กี่องค์มาไป มาดูกัน จะนับให้ดูเทลงตรงนี้เลย อ่านี่มา อ่ะนะครับหน้าพระก็จะประมาณนี้นะครับผมหน้าพระก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับมีอะไรบ้างนี่ โอ้หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับ ก็ เทออกมาดูสิ อ่ะ โอ้โหนะครับค่อยๆหน่อยนะฮะนี่ พระสมเด็จที่ไหนบ้างส่วนมากก็จะเป็น พระ สนามพระเก๊พระแท้ใหม่ๆเออพระแท้แต่เป็นพระแท้ไม่นิยม นะครับอืมพระไม่นิยม อ่าพระไม่นิยมนะครับพระ อ่าย้อนยุคนะครับพระเก๊พระ ก็มีปนกันปาอย่างนี้หน้าพระก็จะประมาณนี้นะครับหน้าพระก็ อ่า ไม่ไม่สวย นะครับคืองบประมาณเนี้ย อ่างบประมาณนี้ก็หน้าพระก็จะได้ประมาณนี้ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยสวยนะครับดังนั้นการเช่าพระแล้วก็ไปเลือกดู อ่าไปเลือกหน้าพระสวยๆนะบ้านนอกมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมก็ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณร้อยกว่าองค์นะครับนี่ดูอย่างนี้เลยนะครับนี่ดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับผมก็นับมาประมาณคร่าวๆหนึ่งแล้วแหละ นะครับนับมาประมาณคร่าวๆหนึ่งแล้วประมาณร้อยยี่สิบองค์ประมาณร้อยยี่สิบ อ่าขององค์ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบองค์นี่แหละตกองค์ละ สองบาทสามบาทอืมตกองค์ละสองบาทสามบาทประมาณนั้นนะครับก็เป็นพระ เก๊นะครับการเช่าพระก็ต้อง ดูด้วยเก๊แท้ผสมนะฮะหน้าพระเป็นยังไงนะครับเราจะมีมุมเอ่อใช้มุม เขาเรียกอะไรเล่นแบบมีมุมเออเป็นคนขายพระหรือจะเป็นเซียนพระ นะเซียนพระเขาก็เขาเรียกอะไรนะสะสมเนาะนะส่วน อ่าคนขายก็ซื้อมาและขายไปนี่แหละนะครับอันนี้วันนี้ก็คือเหมามานะครับ <laughs> ไม่ใช่เหมาเออเขาขายยกเหมาให้ไม่ได้ตั้งใจจะไปเหมาหรอกผมตั้งใจไปเขี่ยกองนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นงานบุญนะครับเป็นงานบุญแล้วก็ คนไม่ค่อยมาสนามเยอะนะครับคนไม่ค่อยมาสนามเยอะก็ก็เลยไม่มีพระเออแกก็มาแล้วก็มันก็เงียบไงแกก็ขายไม่ได้เหมือนกันแกก็เลยเอายกถุงนี้นะฮะยกถุงนี้ห้ามเปิดดูนะ เออห้ามเปิดดูนะครับให้ไป อ่า ไม่ต้องต่อนะฮะสามร้อยเออก็เลยเอามานะครับก็ นี่แหละนะครับบางทีมันก็ติดมือเรา เอออันนี้แปลกว่ะ อันนี้น่าจะเป็นอินเดี๋ยวดูก่อนสำนักไหน เอออันนี้แปลกดีว่ะ อันนี้แปลกเดี๋ยวหาที่ก่อนเดี๋ยวมาโม้ให้ฟังเออแปลกดี แปลกดีแปลกดีแต่ขลังหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะ ก็ อ่า อ่าห้ามเปิดดูนะฮะผมก็เลยเอ้ามันก็ไม่ไม่มีที่ไหนจะให้เช่าให้เขี่ยแล้วก็เลย นี่แหละนะครับเช่ามานะครับแล้วก็ค่อยมาเดี๋ยวมาทำคลิป ต่างๆให้ชมให้ฟังกันนะครับพระใหม่พระเก่าพระเก๊มีอยู่ในนี้หมดนะคะก็เช่าพระก็มันจะมีพระแบบว่า อ่าหน้าแข็งๆหน่อยเออหน้าแข็งหน้าอ่อน แล้วแต่หน้าพระอะราคานะครับผมมันก็ไม่ได้ตายตัวแล้วก็ดูเอาแล้วกันนะครับการเหมาเนี่ยผมเหมามาเนี่ยหน้าพระมันก็ไม่ได้ไม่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 ได้เก่าไม่ได้แข็งมาก หน้าพระประมาณนี้ก็เช่าซื้อขายกัน สองสามร้อย นั่นแหละ นะฮะเออองค์ละร้อยสองร้อยนะครับอันนี้หลวงพ่อผันเออหลวงพ่อผันวัด แปด อา หรือเปล่านี่หลวงพ่อผันวัดราชเจริญแท้ด้วยซ้ำนะ เออหลวงพ่อผันวัด แปด อา หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวอย่างเงี้ยแท้นะ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีแท้มาด้วยแหละเอ้าเนาะนะครับก็ ชมชมกันไปเดี๋ยวอ่าค่อยว่ากันในลำดับต่อไปกับพระเครื่องที่ หลายๆองค์อย่างนี้เนาะดูจนตาลายอ่ะพี่พี่น้องนะครับผมเอา ก็ ค่อยๆศึกษากันไปพระดีๆอย่างเงี้ย นะฮะผมก็จะ แจก ผมก็อาจเขาเรียกอะไรแจกเพื่อนแจกฝูงนั่นแหละพระดีๆนะฮะพระดีๆพิธีดีๆแต่ว่าเป็นพระใหม่ไม่นิยมพระแท้แต่ไม่นิยมก็เพื่อนแจกเพื่อนฝูงบ้างจับฉลากของขวัญปีใหม่บ้างอะไรเยอะแยะ นะครับร่วมทำบุญที่นู่นที่นี่บ้างก็ นั่นแหละนะครับมันก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมาซื้อมาแล้วขายไปนะนะครับนี่พระอย่างเงี้ยเก่าๆอย่างเงี้ยเออมันก็มีอยู่นะ นะครับนี่โอ้ยเยอะอยู่ เยอะอยู่นี่อันนี้ก็เอาไว้ขึ้นหิ้งมันไม่มีใครแขวนหรอกทุกวันนี้แต่ก่อนคนชอบแขวนพระองค์ใหญ่อยู่แต่ทุกวันนี้คนไม่แขวนแล้วแขวนแล้วมันดูใหญ่แขวนองค์เล็กๆเล็กๆอย่างนี้ดีกว่านี่ต่างกันเยอะเลยนะฮะเอ้า นะครับค่อยว่ากันนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมอ่าเขาเรียกอะไรรายการอันนี้คือผสมผสานหน่อยนะครับอันนี้วิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบุญศาสตร์เดือนสิบเออบุญขอศากบุญขอศาสตร์บุญขอศากเขาเอิ่นภาษาภาษาอีสานนะครับก็ก็จะไปนั่นแหละ นะครับทำพิธีกรรมอะไรเขาตามบุญประเพณีนั่นแหละนะครับนี่ที่เขาจะทำมีงานบุญแถวภาคอีสานส่วนมากเนาะ ที่มีบุญต่างๆผ้าป่าสามัคคีบุญกฐกฐินบุญอะไรต่างๆก็จะมีข้าวต้ม ข้าวต้มมัด นะฮะร่วมในงานบุญต่างๆพ่อได้กินนะฮะก็ ประมาณนั้นเนาะวิถีชีวิตบ้านนอกนะครับการหาพระแถวบ้านนอกหน้าพระมันไม่ได้สวยพระมันไม่ได้หลากหลายเหมือนในเมืองในกรุงเทพโอ้ยสนุกเดินนะครับในกรุงเทพพระเยอะสนุกเดินใครวิชาเยอะ นะใครมีวิชาเยอะนี่โอ้ไม่สนุกใช้ตังค์อ่ะแต่ว่าบ้านนอกเนี่ยหน้าพระคือพระบ้านนอกอ่ะเขาเขาเหมาลงกรุงเทพกันเยอะแล้ว นะครับ คนที่จะไปเหมาจากกรุงเทพกรุงเทพขึ้นมาบ้านนอกมันก็ไม่ค่อยมีไงคือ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 เศรษฐกิจบ้านนอกอ่ะโดยกำลังซื้อของคนบ้านนอกมันก็ไม่ได้เยอะแล้วคนที่จะเดินลงไปแล้วไปเหมาขึ้นมามันก็ไม่ค่อยมี นะครับแล้วก็เหมาตามบ้านมันก็แบบเริ่มไม่มีแล้วพระเริ่มเริ่มจะหาไม่ค่อยได้แล้วนะครับหน้าพระก็จะอ่อนๆหน่อยแต่ถ้าในกรุงเทพก็โอเคสนุกหน่อยพระจะเยอะกว่านะหน้าพระบ้านนอกก็ราคาก็ สองสามร้อย ก็จะได้หน้าพระประมาณนี้ได้หน้าพระประมาณนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายแต่ปกติถ้า ถ้าถ้าวันนี้ตลาด ตลาดเยอะเออคนมาแบบตลาดนัดพระเยอะผมก็จะถ้าจะเหมาผมก็ปกติผมจะไม่เหมาหน้าพระแบบนี้นะนะครับก็จะ เหมาอีกแบบหน้าพระที่แบบอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ <laughs> มันรู้อยู่แล้วเช่ามามันต้องติดมือนะฮะแต่ว่ามันไม่มีก็เลยลองลองเอามาดูเผื่อมันจะมีพระแบบเออพิธีดีๆใหม่ๆมาทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวเออทำคลิปให้ดูแบบแก้เซ็งเนาะพระหลักๆอ่าเซียนใหญ่เขาก็ทำอยู่แล้วนะครับผมก็จะช่วยผมว่าไม่ใช่ผมก็จะทำในส่วนปีกย่อยไปพอให้ดูแบบ เออดูพระหลักสิบล้านร้อยล้านแล้วเออก็เปลี่ยนมาดูพระหลักสิบหลักสิบหลักร้อยบ้างดูแก้เซ็งไป นะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากช่องผมนะครับผมก็ดูเป็นกำลังใจให้กันนะครับให้ผมปีกกล้าขาแข็งกว่านี้หน่อยแล้วค่อย อ่าสยายปีกเดินทางเนาะนะครับตอนนี้ก็ฝึกวิชาอยู่ <laughs> เออมันไม่ใช่จะเป็นกันง่ายๆนะพระเครื่องเนี่ยนะฮะก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับส่องดูกล้าแลกกล้าชนกล้าซื้อกล้าเช่า นะครับมันถึงจะหล่อหลอมประสบการณ์เราขึ้นมาให้ให้เรามีความชำนาญขึ้นมาได้นะครับผมเอาโอเคนะครับผม นะครับแค่นี้แหละนะครับบอกหลายใหญ่ห้างไว้พี่น้องนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กๆในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับผม ไป เถียงนาเหมือนเดิมนี่แหละสตูดิโอของเรา